ด้ายแดง ไม่ใช่ด้ายเย็บผ้า แต่คือด้ายที่ผูกหัวใจคนไว้ด้วยกัน ฮัลโหล วันนี้หมีน้ำตาลจะพาเพื่อนๆมูเบาๆ กับตำนานด้ายแดงแห่งพรหมลิขิตกันค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ว่าคนที่ถูกลิขิตให้รักกัน จะมีด้ายแดงมองไม่เห็น ผูกไว้ที่นิ้วก้อย ตำนานนี้มีที่มาจากจีนค่ะ มีเทพที่ชื่อว่าเย่วเหล่า เทพผู้เฒ่าแห่งดวงจันทร์ ท่านจะคอยจับคู่ให้คนสองคน โดยใช้ด้ายแดง ผูกไว้ที่ปลายนิ้วก้อย และบันทึกไว้ในสมุดคู่ชีวิตของตัวเอง เรื่องที่ดังที่สุดคือเรื่องของชายคนหนึ่งชื่อเว่ยกู่ เขาไม่เชื่อในพรหมลิขิตเลย แต่วันหนึ่งไปเจอชายชรานั่งอ่านสมุดอยู่หน้าวัด ชายชราบอกว่า เจ้ากับเด็กหญิงคนนั้นคือคู่แท้ เว่ยกู่ไม่เชื่อ ถึงขั้นสั่งให้ไปทำร้ายเด็กคนนั้น หลายปีผ่านไป เขาแต่งงานกับหญิงสาวที่หน้าผากมีแผลเป็น แล้วก็พบว่า เธอคือเด็กคนนั้นจริงๆ เว่ยกู่ถึงกับช็อก คู่แท้ของเขาที่พยายามหนีมาตลอด แล้วทำไมด้ายแดงต้องผูกที่นิ้วก้อย เพราะนิ้วก้อยคือสัญลักษณ์ของคำมั่นสัญญาในวัฒนธรรมเอเชีย และบางตำราก็เชื่อว่า เส้นเลือดจากนิ้วนางและนิ้วก้อย เชื่อมกับหัวใจนั่นแหละค่ะ การผูกด้ายแดงไว้ตรงนั้น ก็เหมือนผูกหัวใจสองคนไว้ด้วยกัน ด้ายแดงไม่ใช่แค่ความเชื่อของจีน ญี่ปุ่นกับเกาหลีก็เชื่อเหมือนกัน โดยเฉพาะในซีรีส์เกาหลีหลายเรื่อง ที่เชื่อว่าไม่ว่าจะคลาดกันยังไง สุดท้ายก็จะได้เจอกันอีก หมีน้ำตาลสรุปนะคะ ด้ายแดงอาจมองไม่เห็น แต่หลายคนก็รู้สึกได้ บางครั้ง คนบางคนก็เข้ามาในชีวิตเราโดยไม่มีเหตุผล แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยรู้สึกว่าเจอใครบางคนโดยไม่มีเหตุผลไหม หรือเคยเชื่อในด้ายแดงกันบ้างหรือเปล่า เม้นมาเล่าให้หมีฟังได้นะ เจอกันใหม่พุธหน้าค่ะ